สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายตั้มฝากถึง สรยุทธนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเปิดเผยผ่านไลฟ์สดเพจฟรีดัมข่าวเล่าถึงเบื้องลึกการออกหมายจับนายไชย์พล วิภาหรือลุงพลผู้ต้องหาในคดีของน้องชมพู่ยืนยันว่าลุงพลไม่เคยมีพฤติกรรมหลบหนีและไม่เคยเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนอกจากนี้นายสิทธาเบี้ยบังเกิดได้ฝากข้อความถึงสรยุทธที่มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวกรณีแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีและมีการใส่แฮชแท็กว่าการกระทำนี้อาจเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงว่าลุงพลเป็นผู้ก่อคดีซึ่งอาจจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทได้ซึ่งส่วนตัวชื่นชอบการทำงานของคุณสรยุทธและเข้าใจเจตนาที่ต้องการชี้นำการทำงานของสื่อมวลชนให้กลับมามีจรรยาบรรณดังเช่นในอดีตดังนั้นตนเองจึงอยากให้สื่อติดตามคดีนี้ในกระบวนการทางด้านคดีมากกว่าการนำชีวิตประจำวันที่มีการโต้เถียงและสร้างความขัดแย้งให้กับบุคคลท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ